สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักชีนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะผักชี เขาเรียกผักชีฝรั่งจ้ะ หรือบ้านเราก็เรียกผักชีหอมนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะส้มไม่ได้ปลูก นะจ๊ะพี่วิเป็นคนปลูกจ้ะเป็นคนกล้าแล้วก็ให้ส้ม มาปลูกเอาให้ต้นกล้ามาแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นผักชีไทยนะจ๊ะ เธอกล้าไว้เยอะมากไว้เยอะมากเลยจ้ะพอดีส้มไปเยี่ยม พี่วิก็เลยให้มาเป็นกระถางเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเดี๋ยวส้มจะนำไปปลูก ดูซิว่าจะงามแค่ไหน ส้มจะนำไปปลูกใน กระถางจ้ะเพื่อนๆ ตามมาเลยจ้าตามมาปลูกในกระถางกันเลยจ้า กระถางก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะได้ขนาดนี้ละจ้ะมีอยู่สองกระถางด้วยกันจ้ะ ก็ ปลูก กระถางนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆสวยจังเลยสวยมาก ก็งัดออก โอ้รากกำลังสวยเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งดู อันนี้อันเดียวจ้ะเดี๋ยว อันต่อไปก็จะทำสองมือจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ ถือกล้องมือเดียวจะไม่ค่อยถนัด นี่จ้ะ นะจ๊ะเดี๋ยวจะใช้มือกดอีก เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งจ้ะ ให้เพื่อนๆชม จ้ะ พี่วิปลูกได้งามมากเลยจ้ะ กล้า ต้นกล้าได้งามจริงๆก็หวังว่าจะได้กิน ทั้งต้นทั้งรากของเขานะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ หอมมากเลยจ้ะเพื่อนๆหอมจริงๆ ที่อังกฤษก็มีนะจ๊ะผักชีแบบนี้แต่เป็นไม่ใช่พันธุ์ไทย ไม่ใช่พันธุ์มาจากเมืองไทยไม่ค่อยหอมเท่าไหร่จ้ะ อันนี้หอมสุดๆเลยจ้ะเพื่อนๆดีใจที่ได้กินที่จะได้กินใส่ลาบจ้ะเพื่อนๆใส่ลาบแล้วก็ใส่ข้าวต้ม ใส่ต้มจืดอะไรอะไรก็อร่อยไปหมดจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมกันเลยจ้าว่าเป็นยังไง นี่จ้ะ ปลูกเสร็จแล้วก็จะได้ขนาดนี้นะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็เอาใส่ กระถางเล็กด้วยจ้ะ อันนี้ก็กระถางใหญ่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วก็จะเอาไม้กิ่งไม้มาล้อมนะจ๊ะ ว่าเดี๋ยวแมวขึ้นมาทำธุรกิจของมันเจ้าแจ็คนะจ๊ะ ก็เห็นเจ้าแจ็คเขา ใส่ปุ๋ยต้นกล้วยส้มเมื่อกี้เนี่ยจ้ะเพื่อนๆก็กลัวว่าเขาจะมาใส่ปุ๋ยนี่ด้วย ส้มก็มีอีกกระถางหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไปชมกันเลยจ้ะกระถางนี้ <coughs> เนี่ยจ้ะเพื่อนๆมีอีกกระถางหนึ่งก็ ปลูกจนหมดเลยจ้ะนี่จ้ะ ก็หวังว่าคงจะได้กิน ก็จะได้เอาใส่อะไรนะ ข้าวต้มแล้วก็ ยำจ้ะยำแล้วก็กินกับไส้กรอกก็อร่อยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไม้ใส่หมดเลยจ้ะล้อมหมดเลย หลังจากที่ปลูกมาได้3 วัน แล้วก็จะได้ขนาดนี้ละจ้า นี่ละจ้ะ3 วันแล้วนะจ้าที่เอาลงดิน ส้มก็ใช้ไม้ กลั้นเอาไว้ เพราะว่าแมวจ้ะแมวมันมาเขี่ยนะจ๊ะเพื่อนๆมาเขี่ยทำกิจกรรมของมัน นี่นะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้ คงจะได้ใส่ ยำเร็วๆนี้ละจ้ะใส่ยำแล้วก็ ใส่ข้าวต้ม นี่จ้ะเดี๋ยวก็มีอีกกระถางหนึ่งจ้ะเดี๋ยวไปชมอีกกระถางหนึ่งกันเลยจ้า ส่วนนี้ก็อีกกระถางหนึ่งจ้า นี่นะจ๊ะก็ล้อมเอาไว้เช่นกัน กำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆพี่วินี่ใจดีจริงๆเลย ให้ผักชีไทยมา แล้วก็หนาวด้วยนะจ๊ะเขาก็ทนอยู่จ้ะเนี่ยจ้ะทนดีมาก สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ งามมากเลย ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุข ไม่เจ็บไม่จนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า